แจกสูตรวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันทำไว้ใช้ครัวเรือนหรือว่าประกอบเป็นอาชีพทำได้ง่ายๆบอกแบบละเอียดทุกขั้นตอนดูคลิปนี้จบสามารถทำเองได้เลยสวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาววันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาทำเตาเผาถ่านไร้ควันวิธีการทำเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับให้เราตัดเหล็กขนาดสี่คูณสี่นิ้วไม่ว่าจะเป็นเหล็กกลมหรือว่าแบบเหลี่ยมก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับเราจะใช้ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรครับผมและใช้เหล็กกล่องขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วหรือว่าถ้าใครมีเหล็กขนาดหนึ่งคูณสองนิ้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับเราจะใช้ความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับผมขั้นตอนวิธีการเจาะฝาถังหาจุดกึ่งกลางให้เรานำไส้กลมหรือว่าไส้เหลี่ยมที่เราทำการจัดเตรียมไว้วางไปที่จุดกึ่งกลางของถังโดยการวางครั้งแรกเราจะวางแบบคร่าวๆและให้ทำการวัดทั้งสี่ด้านให้มีขนาดเท่ากันครับโดยถังขนาดสองร้อยลิตรที่ผมนำมาใช้กับท่อขนาดสี่นิ้วทั้งสี่ด้านจะมีระยะห่างอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตรครับผมถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆมีขนาดเหล็กที่ใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้ก็นำหลักการนี้ไปใช้งานได้เหมือนกันครับถ้าหากเราใช้วิธีนี้เราจะได้จุดกึ่งกลางที่มีขนาดใกล้เคียงหรือว่าเป๊ะมากที่สุดเลยครับเมื่อเราหาจุดกึ่งกลางได้แล้วเราก็ทำการ mark เพื่อเราจะทำการตัดในขั้นตอนต่อไปครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดติดตามแล้วไร่ดวงดาวก็ขอขอบคุณมากครับโดยช่องไร่ดวงดาวจะทำการสอนแบบละเอียดและสอนให้ทำทุกขั้นตอนโดยไม่หวงวิชาเลยครับผมเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนำไปใช้ในครัวเรือนหรือว่าสร้างงานสร้างอาชีพครับผมเข้าสู่ขั้นตอนการตัดฝาถังเลยครับเราจะทำการตัดฝาถังตามจุดที่เราทำการ mark เอาไว้เลยครับโดยใบตัดที่เรานำมาใช้งานจะเป็นใบตัดขนาดบางขั้นตอนนี้ต้องทำการ safety และระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนถังที่เรานำมาใช้งานควรจะเป็นถังที่มีขนาดหนาเพื่อจะให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นครับสำหรับท่านใดที่ใช้ชุดไส้เตาเป็นท่อแบบสี่เหลี่ยมเราก็สามารถปรับใช้ในหลักการเดียวกันทั้งหมดเลยครับผมหรือว่ากดเข้าไปรับชมวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันแบบท่อเหลี่ยมได้เลยครับไร่ดวงดาวได้ทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เมื่อเราทำการเจาะเสร็จแล้วภาพก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้เลยครับผมเข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมชุดไส้เตาเผาถ่านไร้ควันกันเลยครับโดยเราจะตัดเหล็กขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วหรือว่าหนึ่งคูณสองนิ้วขนาดห้าเซนโดยเราจะทำการตัดสองท่อนเพื่อเราจะยึดท่อแก๊สและปล่องไฟให้เข้าหากันครับผมพิกัดทำเตาเผาถ่านของเราอยู่ที่บ้านเชียงหวางตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมหรือท่านใดมีข้อสอบถามหรืออยากเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำเตาเผาถ่านสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ ครับผม เราจะทำการเชื่อมท่อแก๊สและปล่องไฟให้เข้าหากันครับโดยเราจะให้ท่อแก๊สและปล่องไฟเสมอกันด้านใดด้านหนึ่งครับเราก็ทำการเชื่อมติดให้แน่นหนาได้เลยครับผม เมื่อเราทำการประกอบชุดท่อไฟและท่อแก๊สให้เข้าหากัน ภาพก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับชุดไส้เตาเผาถ่านครับ เข้าสู่ขั้นตอนการเจาะก้นถัง โดยการเจาะก้นถังเราก็จะใช้หลักการเดียวกันกับเจาะฝาถังเลยครับผม โดยเราจะนำชุดไส้เตาเผาถ่านของเราตั้งไปที่จุดกึ่งกลางของถัง และวัดขนาดความกว้างทั้งสี่ด้านให้เท่าๆกันครับผม โดยถังที่ผมนำมาใช้กับท่อขนาดสี่นิ้วจะมีความห่างอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนติเมตรครับผมส่วนพี่ๆท่านใดที่ใช้ท่อขนาดใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ใช้หลักการเดียวกันได้เลยครับ โดยก้นถังเราจะทำการเจาะแตกต่างกับฝาถัง ฝาถังของเราเราจะเจาะแค่ปล่องไฟเฉพาะรูเดียว แต่ก้นถังเราจะทำการเจาะสองรู เราจะทำการเจาะท่อไฟและท่อแก๊สครับผม ให้เราทำการ mark จุดกึ่งกลางที่เราทำการหาไว้เลยครับ โดยก้นถังของเราเราจะทำการเจาะและใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทำการเชื่อมง่ายไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็สามารถเชื่อมใช้งานเตาเผาถ่านได้เลยจุดท่อไฟที่เรา mark ขนาดสี่นิ้ว ให้เราทำการ mark เข้ามาหนึ่งเซนติเมตร โดยเราจะทำการเจาะวงรอบด้านใน เพื่อให้เหล็กและไส้เตาของเรายึดกันให้แน่นหนา เวลาเราเชื่อมเราจะได้เชื่อมง่ายๆครับผม ส่วนท่อแก๊สขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วก็สามารถตัดได้เลยครับ การใช้แท่นตัดหินเจียหรือว่าลูกหมู ไม่ว่าเราจะหันสะเก็ดไฟไปข้างหน้า หรือว่าหันสะเก็ดไฟเข้ามาหาตัว เราไม่ควรยืนอยู่แนวตรงกับใบตัด ให้เราอยู่ข้างๆใบตัดโดยทำการยืนอยู่ข้างๆให้ห่างมากที่สุด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และควรสวมถุงมือและแว่นตาเพื่อป้องกันสะเก็ดไฟด้วยนะครับ เมื่อเราทำการตัดเสร็จแล้วลักษณะก็จะออกมาตามภาพนี้เลยครับ และให้เราทำการตัดแฉกเพื่อเราจะได้งอเหล็กขึ้นมาครับ ให้เราทำการงอเหล็กขึ้นเพื่อเราจะสวมชุดไส้เตาเข้าไปข้างในครับผม ขั้นตอนนี้ให้เราทำการงอขึ้นเยอะๆ เพื่อเราจะใส่ชุดไส้เตาเผาถ่านของเราได้ง่ายๆครับ เมื่องอเสร็จแล้วลักษณะก็จะออกมาดังภาพนี้เลยครับผม แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบชุดไส้เตาเผาถ่านไร้ควัน เข้ากับถังสองร้อยลิตรกันเลยครับ เมื่อเราทำการใส่ชุดไส้เตาเผาถ่านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดฝาถังและทำการล็อกให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม จะสังเกตได้ว่าจุดที่เราทำการ mark และทำการตัดในทุกขั้นตอน แต่ละจุดจะอยู่จุดกึ่งกลางพอดีเลยครับผม เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมชุดไส้เตาเผาถ่านและถังสองร้อยลิตรให้เข้าหากันครับผมโดยให้เราทำการเชื่อมให้แน่นหนาพยายามอย่าให้มีรูรั่วครับผมแต่หากท่านใดยังไม่ชำนาญในการเชื่อมหรือมีรูขนาดนิดๆหน่อยๆก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผม แต่ก็จะอาจมีข้อเสียเล็กน้อยโดยเตาเผาถ่านไร้ควันของเราอาจจะดับไม่สนิทครับหรือว่าจะดับไฟลงช้านิดหน่อยครับผมแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับผมก็ไม่ต้องกังวลใจไปครับ ให้เราทำการเชื่อมให้รอบๆทั้งท่อไฟและท่อแก๊สเลยครับสำหรับวิธีการใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันไร่ดวงดาวก็ทำคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกท่านก็สามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยครับผมโดยพิมพ์คำว่าไร่ดวงดาวสอนใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันลูกกดเข้าไปในรูปโปรไฟล์ของไร่ดวงดาวทุกช่องทางที่ท่านกำลังรับชมในตอนนี้ได้เลยครับเมื่อเราทำการเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราทำการเสริมเหล็กเส้นเพื่อรับน้ำหนักของไม้โดยเหล็กเส้นตรงนี้จะไม่จำกัดขนาดหากเรามีเหล็กเส้นอยู่แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยครับจะเสริมเป็นสองเส้นหรือว่าสี่เส้นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผม ส่วนด้านในของเตาเราก็ใช้เหล็กเส้นเพื่อยึดท่อไฟให้แน่นหนาและแข็งแรงในจุดนี้ผมขอแนะนำให้ใช้เหล็กเส้นเพียงเส้นเดียวพอครับผมเพราะว่าอาจจะเกะกะหรือว่าลำบากในช่วงระหว่างที่เราเอาไม้เข้าเตาหรือว่าเอาถ่านออกจากเตาครับผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์สำหรับวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควัน ถ้าหากท่านคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ และฝากกดแชร์วิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควัน เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ